สวัสดีนะนะพี่ๆน้องๆที่รักในการตกปลาทุกท่านผมกำนัน FISHING KORAT วันนี้มาหมายณหาดทรายทอง หลังจากที่ไม่ได้มาตั้ง เกือบสองอาทิตย์ ก็มี เอฟ ซี เขาขอมาครับว่า จะมี ปลา กินคันเบ็ด จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ให้เห็นกันหรือเปล่าครับผม แต่ก็ มาดูกันครับผม บรรยากาศยามเช้าครับนะนะครับ ก็ประมาณ หกโมงครับผม โดยประมาณผมออกจากบ้านก็ประมาณ ตีห้ายี่สิบ มาถึงก็ตีห้าสี่สิบก็จะ ขนของลงครับผม ก็มีอุปกรณ์ หลายอย่างครับผม มาชมกันต่อเลยครับผมก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ให้เห็นหรือเปล่าครับผม บรรยากาศยามเช้านี่สวยงามมากครับนะนะพี่ๆน้องๆ หมายตกปลาธรรมชาติครับก็สวยงาม ก็อยู่ที่ว่า ปลาจะกินเบ็ดเมื่อไหร่ครับผม แล้วก็ที่มาวันนี้ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เขาจะตามมาครับผม เอฟ ซี ที่ทำงานด้วยกันครับผม ก็ แล้วนะครับจาก อี พี ที่สองก็อยู่ด้านหลังกล้องครับผม อี พี สองนะครับอยู่ด้านหลังกล้อง ซึ่งอันนี้ก็ขยับมาใกล้ๆกันครับผม ตรงข้ามกัน ห่างกันไม่ไกลครับประมาณสองเมตร อี พี ที่สองก็ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ครับ อี พี นี้ก็มาดูกันครับผม เอฟ ซี ก็มาพอดีครับเหวี่ยงกำลังจะเหวี่ยงเลยครับเนี่ย ครับผมก็ดูกันต่อไปครับผม ดูกันครับเปลี่ยนเหยื่อกันครับ เหมือนเอ็นมันวิ่ง
พี่เอาพี่เอาอะไรสายต่อสายชิงเนี่ยพี่
อ๋อเนี่ย
พี่เอาเอ็นต่อสายชิงหรืออะไร
สายพีอี สายพีอี
สายพี มันไม่เหนียวอ่ะพี่
พีอีเอ็น
มันเหนียวกว่าเอ็นใช่ไหม
ถามว่ามันเหนียวกว่าไหมก็ มันไม่ได้เหนียวหรอกมันแข็งแรงกว่า
มันแข็งแรงกว่า
เออ
มันจะพากระดึงไปหมด <laughs> ดึงไปหมดไหมพี่
มันก็ถ้าแช่น้ำนานๆมันก็จะ ผุ สู้เอ็นไม่ได้แต่ถ้า ในความเป็นจริงแล้วมันมันทนกว่า เวลาเยอะปลา มันช่วยแบกรับน้ำหนัก
ยืดอะไรด้วยได้นะ
เออคิดว่าอย่างนั้นนะ มันช่วยแบกรับน้ำหนัก ก่อนที่จะไปถึงเอ็น เพราะมันเป็น ยังไงดี เห็นเขาพวกเอาตกปลาสะดงสะโดไหมล่ะ มีแต่พี อี ทั้งนั้น แล้วแต่คนชอบ
เรามาทำที่นั่งตรงนี้ดีป่ะเนี่ย ขึ้นแล้วพี่
แต้มแรกครับ ไหนติดไหม แต้มแรกครับ เล่นแล้วมันเล่น
สายเล็กมันหมานนี่มันหมาน
โอ้ คันใหญ่ยังไม่กินครับคันเล็ก ตอกแล้ว
ใจจิ๋วเข้าไปยังไงล่ะ
เข้าเข้าเต็มปากเลยนะ ต้องไปเอากระชังแล้วมั้ง
ผมให้มันแล้วพี่
เข้าเต็มปากเลยครับผม อยู่หรือเปล่าครับผม ไปดูกันครับ ดูครับจะมีลูกปลาอะไรครับผม
อยู่ไหมนก
อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่ครับผม น่าจะเป็นสังฆวาสอีกเหมือนเดิมคิดว่า
ไปสวย
โอ้สวายครับ สวายสวยครับ สวายครับนั่นนะ นะครับ เอฟ ซี มานั่งดูด้วยครับผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม
เรียบร้อยพี่
น่าจะได้ใช้สวิงครับอันนี้ ดึงแรงครับ โอ้ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้
สวยครับ
ดูครับดูครับ นั่นนะมีแต่สวายครับ แต่ สวายโดน โดนอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นกระสูบครับผม ดูครับนะ โอ้ท้อง เป็นแผลยับเลยครับผม น่าจะกระสูบแล้วครับแบบนี้ ถ้ากระสูบเข้าก็จบเลยครับ โอ้งั้นเห็นวิ่นบดแบบบดแบบบดแบบ กินนอนแน่เลย กระสูบไล่งับแน่เลย ไม่งั้นหน้าท้องไม่แตกแบบนี้หรอก ดูดิ จริง ต้องมีกระสูบใหญ่ เพราะมันชอบกิน
ผมว่าถ้าเกิดตัวเล็กๆเจอกระสูบไปมันก็กลัวเหมือนกันนะพี่ผมว่า
อืม มันอาจจะกินนอนนานแล้วไง แล้วก็สูบไล่งับตอนแรกที่พี่บอกเอาสวิงเอาสวิงเนี่ย เพราะมันหนัก ดีนะท้องไม่แตก
ถ้าเกิดแตกก็ตายแล้ว
ไม่อยากเข้ากล้อง
ลองดูครับว่ามัน มีตัวหรือเปล่า
อ๋อ น่าจะอยู่น่าจะอยู่
หลุด ไม่อยู่
หลุดแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่ได้เลย ดึงทีเดียวเอง เพิ่มแป๊บเดียวดึงทีเดียว เสียเสียดายเสียดาย โอ้ยเสียดายครับนะนะ ไม่รู้อะไรครับ
กิโลครับมัน
เบาวิวโอ้สังขวาสครับผม
โอ้โห
เห็นแต่ไกล
มันหมานครับ
สังขวาส สังขวาสครับ สังขวาส สังขวาสอีกแล้วครับนั่นนะโอ้
กี่ตัวแล้วของนก เงียบปิดเลยผมเงียบ
สังขวาสทอง โอ้ตั้งแต่เช้าจนบ่ายครับนะนะ เออพูดผิดครับ <laughs> ตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ส่วน เอฟ ซี ก็เงียบเลยครับผม เอฟ ซี ครับเป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี
เงียบครับเงียบ
เหยื่อเหยื่อดีหรือปลาไม่ดีครับ
น่าจะเป็นที่เหยื่อ
ตายเลยครับทั้งวันครับผุดจริงครับแต่ไม่ลงมากินครับ ผุดไกลๆตั้งแต่ตอนเช้า
หวัดดอยเลยครับ หวัดทีเดียวเงียบปิดเลยกลัวแล้วมั้ง โอ้ยนี่รุนแรงไม่กินแล้ว
ไปกันต่อครับ ดูกันต่อครับนะนะ โอ้ยนะครับดึงมาเปลี่ยนเหยื่อถึงรู้ว่าปลากินครับผม มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับผม โอ้ตาย ดึง
แต่ของผมมันว่าหลับกินแน่นอนนะพี่ มันน่าจะหลับอ่ะ <laughs> เฮ้ยเหยื่ออยู่นี่นี่หว่าว่ายมาปุ๊บปุ๊บหลับ
พี่น่าจะทิ้งไว้นานกว่านี้
เห็นเบ็ดอยู่นั่นหลับก่อนเลย มันเลยปลาไม่ได้
เกือบ นี่นี่มันซีดแล้วนะเนี่ย
หลับ
เกือบตายแล้วเนี่ย ถ้าตายปุ๊บดีไม่ดี
รู้พี่รู้ไหมทำไมมันพี่ไม่รู้ว่าปลากิน ก็พี่ดูเบ็ดพี่ดิ ลำ <laughs> เท่าลำ
เฮ้ยตามจริงตัวแค่นี้ดึงดึงไหวนะ
เนี่ยแหละแต่อยู่ที่จังหวะมันด้วยแหละเราเกินไม่ได้มองมั้งแต่มันเด้งติ๊กติ๊กติ๊ก
บางทีมันอาจจะกินตอนที่พี่เวียนเวียนไปแล้วไงดูดิจะตายแล้วนะ
โอ้โห มันมัน
จะตายเลยเห็นไหมนะ ลอยเลย นี่เหลือเมื่อกี้นี้ยังหายใจอยู่เลย
โอ้ยดูบุหรี่สักตัววันนี้ได้เปลี่ยนเหยื่อ
ลืมเปลี่ยนเหยื่อถึงได้รู้ว่าปลากิน
แวะตลาดดีกว่ามั้งหากลับบ้านเนี่ยพี่ผมว่า
แวะตลาดซื้อปลา
นี่มึงดูกูได้ปลานิลมา <laughs> เดี๋ยวกูจะทอดให้มึงกิน <laughs> อร่อยอร่อย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยโอ้โห
อย่าหาทำเนอะ
<laughs> เขาอีกเขาอีกแหละเมียบอกไปทุกวันเลย แม่ แม่เฒ่าแม่เฒ่าโทรมา บอกโอ้นี่จะจะให้มันออกไปออกจากงานแล้วให้ตกปลาขายมัน <laughs> มันบอกบ้านดีบอก คันใหญ่มันตีนุ่มเลยเนี่ย คันเล็ก <laughs> ยังเอ็นกันลอกไม่เข้ากัน เอ็นเบอร์ใหญ่จัด ถ้าตกเหยื่อตาลนี่ก็ทำไง
เอา พี่น้ำมันใส่แล้ว เอาตาลไป คั้นเอาแป้ง
อืม
คั้นเอาน้ำ แล้วก็มา ส่วนใหญ่ก็คั้นน้ำแล้ว ให้มันเป็นนั่นแหละแล้วเอาไป ปั่นรวมกัน ไม่งั้นก็ เอาไปแช่ก่อนนะบางคนนะบางคนก็คั้นน้ำใส่เลย แล้วแต่บางคน เอาเอาเปลี่ยนเหยื่อครับถึงรู้ครับเอาอีกแล้วครับ โอ้โหใสงามครับผม อ่า หลังจากเหวี่ยงชุดนี้ก็ต้องขอปิดคลิปแล้วครับผม เพราะว่ามันได้เวลาแล้วครับผม สะบัดหลุดเลยครับผม ไซส์สวยครับไซส์สวย
เฮ้ย พี่ พี่ตักไหม เอาเรื่องวะพี่เอาเรื่องอะ
ถือถือถือกล้องถือกล้องถือกล้องให้หน่อย และแล้วมันก็มาครับ เฝ้ารอตั้งนานครับผม อย่างน้อยก็มีไซส์ครับผม สวิงสวิงสวิง
พี่นพถือกล้องอยู่ดิ ไปนั่งพี่
ไป เสียดายเลยครับผม ไม่เป็นไรครับผม หยุดจนได้ครับผม ครับเมื่อกี้นี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับเบ็ด มันง้างครับผมมันถึงที่แล้วครับแต่มันไม่ถึงคราวตายครับผม ก็ พลาดไปครับแต้มใหญ่ แล้วก็ว่าจะขอตัวนะนะพี่ๆน้องๆจบคลิป ไว้ตามต่อคลิปหน้าครับผมว่าจะไปที่ไหนเมื่อไหร่ครับ ก็คอยดูวันว่างครับผม แล้วก็ฝากนะนะ ฝากช่อง YouTube Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กำนัน FISHING KORAT ได้ทำคลิปต่อๆไป ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ